การเข้าใช้งาน OneDrive หรือพื้นที่ออนไลน์ที่สามารถให้เราเก็บเอกสารได้บนอินเทอร์เน็ตนะคะ การเข้าใช้งาน OneDrive สามารถคลิกที่ปุ่ม OneDrive ด้านบนได้เลย หากหาไม่เจอสามารถคลิกที่ปุ่ม Office สามหกห้า มุมซ้าย แล้วเลือก OneDrive ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเราสามารถใช้งานพื้นที่ออนไลน์ได้ดังนี้ค่ะ อันแรกสร้างโฟลเดอร์เพื่อเก็บเอกสารหรือจัดหมวดหมู่ในรูปลักษณ์ของการทำโฟลเดอร์ค่ะ กดปุ่ม Create นะคะ จะปรากฏโฟลเดอร์ที่เราต้องการ หรือสามารถคลิกสร้างไฟล์เอกสาร Word ก็ได้ค่ะ เมื่อเราคลิกระบบจะทำการเปิด Word ออนไลน์ขึ้นมาค่ะ หรือนักศึกษาสามารถกดปุ่มอัปโหลด เพื่ออัปโหลดงานจากเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นไปไว้บน OneDrive ได้ด้วย คลิกปุ่มอัปโหลดดูนะคะ เมื่อเราคลิกระบบจะถามให้เราเลือกอยู่ สอง ประเภท ประเภทแรกคืออัปโหลดเป็นไฟล์ ทดลองแบบไฟล์ก่อนนะคะ คลิกค่ะ เราสามารถเลือกรูปภาพหรือเอกสารภายในเครื่องของเรา แล้วทำการอัปโหลดขึ้นไปได้เลย ทดลองเลือกไฟล์หนึ่งไฟล์นะคะ แล้วกดปุ่ม Choose ระบบจะทำการอัปโหลดไฟล์ ให้ปรากฏอยู่ใน OneDrive ของเราค่ะ อีกประเภทหนึ่งคือการอัปโหลดแบบเป็นโฟลเดอร์ค่ะ ทดลองคลิกเลยนะคะ ระบบจะให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่มีอยู่ในเครื่อง เราสามารถอัปโหลดเป็นโฟลเดอร์ได้เลย โดยไม่ต้องคลิกเอกสารทีละฉบับค่ะ คลิกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเลือก แล้วกดปุ่ม Choose จากนั้น ระบบจะทำการอัปโหลดโฟลเดอร์ของเราขึ้นมาทั้งหมดเลย เห็นไหมล่ะคะ ง่ายนิดเดียวเอง เราสามารถทำอะไรกับโฟลเดอร์นี้ได้บ้าง ลองคลิกปุ่มแชร์อันแรกดูนะคะ ในการแชร์เอกสาร เราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าจะให้ผู้ที่เปิดเอกสารของเราเนี่ย สามารถแก้ไขได้ไหม หรือดูได้อย่างเดียว เลือกเครื่องหมายถูกตรงนี้สำหรับต้องการให้ผู้ใช้งานอื่นแก้ไขได้ หรือปิดไอคอนนี้เพื่อไม่ให้ผู้อื่นแก้ไขได้ แต่เป็นเพียงผู้ดูได้อย่างเดียว แล้วกดปุ่ม Apply ค่ะ การแชร์เอกสารใน OneDrive เราสามารถแชร์โดยผ่านอีเมลได้เลย สามารถกรอกอีเมลให้กับบุคคลที่เราต้องการแชร์เอกสารได้ หรือถ้าไม่ทราบอีเมล เราสามารถกด Copy Link ด้านล่าง ระบบจะทำการสร้าง ยู อาร์ แอล เรากดปุ่ม Copy นะคะ เพื่อเอา ยู อาร์ แอล นี้ส่งให้ผู้ที่เราต้องการแชร์เอกสารทางช่องทางอื่นๆได้ เช่นทาง ไลน์ หรือทาง Facebook การจัดการโฟลเดอร์ใน OneDrive ของเรายังสามารถจัดการอย่างอื่นได้ ยกตัวอย่างเช่น ดาวน์โหลดลงมาเก็บในเครื่อง หรือ Delete ทิ้งก็ได้ ทดลอง Delete ดูนะคะ เลือกปุ่มจุดๆๆ แล้วเลือกคำสั่ง Delete ค่ะ ระบบจะถามเราอีกรอบว่าเรายืนยันที่จะลบโฟลเดอร์นี้ทิ้งไหม หากเรากดปุ่ม Delete แล้ว โฟลเดอร์นี้ก็จะหายไปจาก OneDrive ของเรานะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าหากลบผิด เราสามารถคลิกที่ Recycle Bin ได้ แล้วทำการ Restore ไอคอนนี้กลับเข้าไปใช้งานใน OneDrive ได้เหมือนเดิมด้วยนะคะ แต่ถ้าหากเรายืนยันว่าเราจะลบโฟลเดอร์นี้ทิ้ง โดยไม่กู้กลับคืน เราสามารถคลิกอีกหนึ่งรอบแล้วกดปุ่ม Delete คำสั่งนี้จะไม่สามารถกู้คืนได้แล้วนะคะ